โมรนัจจชาดก เป็นชาดกเรื่องหนึ่งที่งดงามและแฝงไว้ด้วยธรรมะสอนใจ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการรู้จักระวังภัยจากสิ่งยั่วยวน แม้จะดูสวยงามเพียงใดก็ตาม เสน่ห์รำที่ซ่อนพิษ ธรรมะจากปลายหางนกยูง ในโลกที่เต็มไปด้วยแสงสี ความงาม และเสียงล่อลวง มีคำถามหนึ่งที่ยังคงตามหลอกหลอนใจผู้คนมากมาย สิ่งที่สวยงามใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไปหรือไม่ ชาดกเรื่องหนึ่งจากพระไตรปิฎกได้ตอบคำถามนี้อย่างแยบคายและงดงาม ผ่านเรื่องราวของพญานกยูงผู้สง่างาม ที่ไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์เลอค่า แต่ยังมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยสติและธรรมะ เรื่องนั้นคือโมรนัจจชาดก คำว่าโมระหมายถึงนกยูง นัจจะคือการร่ายรำอันเย้ายวน และชาดกคือเรื่องราวในอดีตของพระพุทธเจ้า เมื่อรวมกัน เรื่องนี้จึงเป็นเสมือนภาพสะท้อนแห่งชีวิตที่สอนให้เรารู้จักไม่หลงไหลในเปลือกนอก และตื่นรู้ต่อสิ่งยั่วยวนที่อาจมีพิษร้ายแอบซ่อนอยู่ในความงดงามนั้น โมรนัจจชาดกไม่ได้เป็นเพียงนิทานธรรมะ หากแต่เป็นเครื่องเตือนใจคนยุคใหม่ที่ต้องเผชิญกับสื่อ โลกเสมือน ความต้องการไม่สิ้นสุด และสิ่งล่อใจในทุกวัน บางสิ่งดูงดงามเกินจริง บางโอกาสดูน่าดึงดูดเกินควร และบางคนดูดีเกินจะระวังตัว เรื่องราวของพญานกยูงในชาดกนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่รอดจากกับดัก แต่เป็นชัยชนะของสติปัญญาเหนือมายา เป็นคำสอนว่าการรอดพ้นจากทุกข์ไม่ได้มาจากการหนี แต่จากการรู้ทัน การละครั้งหนึ่งในอดีตไกลแสนไกล ในผืนป่าลึกที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้นานา และเสียงแห่งธรรมชาติ พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นพระยานกยูงทอง ผู้มีรูปร่างสง่างาม ขนของพระองค์เปล่งประกายแวววาวด้วยสีทองระยิบระยับงดงามตระการตา ยามเมื่อพระองค์ร่ายรำหรือขยับกาย ขนนั้นจะส่องประกายสะท้อนแสงแดด ราวกับเพชรเม็ดงาม พระองค์ยังมีเสียงร้องอันไพเราะจับใจ ราวกับเสียงขลุ่ยเทพที่เป่าอยู่กลางเวหา พระยานกยูงทองดำรงชีวิตด้วยความสงบ เย็นใจ และมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ไม่เบียดเบียนใคร และดำรงอยู่ด้วยสติและธรรมะ หมั่นเจริญจิตภาวนาไม่หลงไหลในรูป เสียง กลิ่น รส หรือสิ่งยั่วยวนในโลก พระองค์สวดมนต์โมรปริตรเป็นประจำ ซึ่งเป็นบทคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยป้องกันภัยพิบัติ และป้องกันตนจากความชั่วร้ายทั้งหลาย ขณะเดียวกันในโลกมนุษย์ มีพระราชาองค์หนึ่งได้ทราบข่าวเรื่องนกยูงทองผู้มีลักษณะพิเศษ จึงเกิดความปรารถนาอยากจะครอบครองนกวิเศษตนนั้นไว้ในพระราชวัง เพื่อเป็นเครื่องประดับราชสำนัก และเป็นของอัศจรรย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ พระองค์จึงมีรับสั่งให้พราหมณ์ผู้ชาญฉลาดคนหนึ่งออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เพื่อตามล่านกยูงทองให้มาถวายแด่พระองค์ พราหมณ์รู้ว่านกยูงนั้นมีฤทธิ์ มีสติและไม่หลงไหลง่ายๆ จึงคิดกลอุบายขึ้นมา โดยเลือกใช้หญิงสาวผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นนางนาฏหรือนักฟ้อนรำที่มีความงดงามเลอค่า นางไม่เพียงมีหน้าตางดงามราวเทพธิดา แต่ยังร่ายรำได้อย่างอ่อนช้อย อ่อนหวาน ดั่งมวลดอกไม้ล้อสายลม นางคือเหยื่อล่อที่สมบูรณ์แบบที่สุดในสายตาของพราหมณ์ เมื่อเตรียมการเรียบร้อย พราหมณ์ได้นำนางนาฏเข้าไปยังบริเวณใกล้ที่พญานกยูงทองอาศัยอยู่ และจัดให้นางร่ายรำท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมกับบรรเลงเสียงดนตรีที่ไพเราะ เสียงระนาด เสียงขลุ่ยดังแว่วมาท่ามกลางแมกไม้ ท่วงท่าของนางนั้นอ่อนหวานราวกับเทพธิดาแห่งสวรรค์ลงมาร่ายรำบนผืนป่า พญานกยูงทองซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ได้ยินเสียงดนตรีก็พลันรู้สึกประหลาดใจจึงบินมาใกล้เพื่อสังเกต แต่พระองค์ไม่เข้าไปใกล้หญิงสาวนั้น และไม่หลงไหลในเสียงเพลงหรือรูปร่างงดงามของนาง เพราะพญานกยูงทองมีสติรู้เท่าทันในสิ่งที่เกิดขึ้น ทรงระลึกถึงบทโมรปริตรซึ่งพระองค์สวดเป็นนิจ เข้าใจได้ทันทีว่านี่คือกับดักแห่งความหลง ด้วยสติปัญญาและความมั่นคงในธรรม พระยานกยูงทองไม่ปล่อยใจให้หวั่นไหว ทรงใช้ธรรมะปกป้องตนจากภัยที่มองไม่เห็น ด้วยความมั่นคงในจิต พระองค์จึงสามารถบินหนีจากบริเวณนั้นไปได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ได้ตกหลุมพรางแห่งกิเลสแม้แต่น้อย ธรรมะสอนใจจากเรื่องโมรนัจจชาดก ความงามภายนอกไม่ใช่สิ่งที่ควรหลงไหล โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยสิ่งล่อใจที่แต่งแต้มมาอย่างงดงาม ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก ทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือแม้แต่คำพูดหวานหู สิ่งเหล่านี้ล้วนสามารถหลอกล่อใจให้หลงทางได้ง่าย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความงามเหล่านั้น แต่คือจิตใจของเราที่ไม่มีสติคอยรู้ทัน บางสิ่งดูสวยงามแต่แฝงไว้ด้วยภัย เช่น ความอยากที่พรางตัวเป็นแรงบันดาลใจ ความโลภที่ปลอมตัวเป็นความทะเยอทะยาน หรือบางคนที่เข้ามาพร้อมรอยยิ้ม แต่ซ่อนเจตนาไว้ภายใน หากเราใช้ชีวิตอย่างไม่ระวังใจ ไม่รู้เท่าทันสิ่งนี้ เราอาจจะกลายเป็นผู้ที่เดินเข้าไปในกับดักที่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ เพราะฉะนั้น สติคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ในชาดกเรื่องนี้ พญานกยูงทองไม่ใช่แค่รอดจากกับดักของนางนาฏ แต่ท่านคือผู้ชนะเหนือกิเลสที่ปลอมตัวมาในรูปของความงาม เพราะท่านไม่เคยละเลยการสวดโมรปริต คาถาศักดิ์สิทธิ์ที่เสริมพลังแห่งสติและความไม่ประมาท นั้นไม่ต่างกับการที่เราระลึกถึงธรรมะในชีวิตประจำวัน แม้สั้นๆว่า สิ่งนี้ควรหรือไม่ สิ่งนี้เป็นประโยชน์หรือแค่หลอกให้หลง หรือใจของฉันกำลังไหลไปตามความอยากหรือเปล่า สติทำหน้าที่เหมือนกระจกเงาที่คอยสะท้อนให้เห็นใจตัวเอง และเมื่อเห็นได้ชัด เราก็จะเลือกได้ว่าจะเดินไปข้างหน้าด้วยความรู้ หรือเดินพลาดเพราะความหลง ชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมสุขด้วยธรรมะ แม้พญานกยูงจะสามารถเข้าใกล้ความบันเทิงนั้นได้ง่ายๆ แต่ท่านเลือกชีวิตที่สงบ สันโดษ มีธรรมะเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ชีวิตนั้นอาจดูเรียบเรียบดูเรียบง่าย แต่ความสงบนั่นเองคือเกราะที่แข็งแกร่งกว่าความวุ่นวายใดๆ ชีวิตที่มัวแต่วิ่งตามสิ่งล่อใจ อาจได้มาก แต่ก็อาจเสียมากเช่นกัน แต่ชีวิตที่รู้จักหยุด รู้จักพอ และรู้จักระวังใจ อาจดูเหมือนไม่ได้อะไรเพิ่ม แต่สิ่งที่ได้คือความสงบ ความอิ่มใจ และการรอดพ้นจากทุกภัยโดยแท้จริง พระยานกยูงทองไม่ได้รอดจากกับดัก เพราะบินหนีเก่งกว่าใคร แต่รอดเพราะมีธรรมะอยู่ในใจ ทุกย่างก้าว ทุกเสียงขับขาน และทุกการตัดสินใจที่มีสติเป็นผู้นำทาง แม้เสียงดนตรีจะไพเราะ แม้ท่ารำจะอ่อนช้อย แต่ผู้มีสติย่อมไม่หลงไปกับสิ่งเหล่านั้น โมรณจชาดกเปรียบเหมือนกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ความงามที่ล่อตาล่อใจอาจไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัย ความปรารถนาที่ดูดีอาจแฝงด้วยภัยเงียบ และคนที่เข้ามาด้วยรอยยิ้มอาจมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืดของเจตนา แต่ผู้ที่มีสติจะไม่หลงไหลในรูปลักษณ์ภายนอก ไม่ถูกลวงด้วยภาพลวงตา เพราะสติจะทำหน้าที่เป็นดวงตาที่สอง มองให้เห็นเนื้อแท้ของสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน โมรณัจจชาดกจึงไม่ใช่เพียงแค่นิทานเก่า หากแต่เป็นบทเรียนร่วมสมัยที่สอนเราว่า ความงดงามไม่ใช่คำตอบของชีวิต ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่อยู่ที่สิ่งที่เราครอบครอง แต่ความสงบ ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การรู้ทันใจตนเอง ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน เสียงเพลงจะดังขึ้นเรื่อยๆ ท่ารำจะพริ้วไหวมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งยั่วยวนจะเพิ่มจำนวนและซับซ้อนขึ้นไม่สิ้นสุด แต่ถ้าเราเดินไปพร้อมสติ สมาธิ และปัญญา เราจะสามารถผ่านพ้นด่านลวงของชีวิตได้อย่างงดงาม จงเป็นเหมือนพญานกยูงทองที่งดงามไม่ใช่เพราะขน แต่เพราะหัวใจที่แนบแน่นอยู่กับธรรมะ